สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคมหรือราศีพฤษภ แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ในเดือนธันวาคมนี้เปิดดวงเดือนธันวาสำหรับท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคม ดีร้ายอย่างไรเป็นอย่างไร ให้ไพ่พรหมญาณช่วยบอกที ราศีพฤษภสำหรับไพ่พรหมญาณจะนับราศีพฤษภท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม เป็นราศีพฤษภ แม่หมอจะเลือกไพ่มา 12 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 บ่วง พานบุญจับนางมโนลา ในเดือนนี้ดูคุณอึดอัด พระโคนนทิ เทพจันทร์นะความวิตกกังวล กุมารทอง ความน่ารัก สนุกสนานร่าเริง พญายมราช พระนางสุพรรณมัจฉา พญาครุฑกับนางกากี เทพบุตรยุติธรรม พญาสุครีพ สัจธรรม พระอสุรินลาหู ตำแหน่งสมหวังในพระอสุรินลาหู แต่คุณจะสมหวังนะ เพราะมีบ่วงทุกข์อึดอัด แล้วคุณจะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วคุณจะสมหวังนะได้เฉลิมฉลองใบสรุป การเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จ ชื่อเสียงขจรกระจาย ในเดือนนี้มีความสุขจะได้เฉลิมฉลองอะความสมหวังออกจากอุปสรรคต่างๆไปได้ที่เป็นบ่วงเป็นอุปสรรคปัญหา เพียงแต่ในเดือนนี้ หรือตัวคุณเองอะเหมือนคุณติดบ่วง หรือคุณมีพลังของความดื้อรั้นดันทุรังเชื่อมั่นในตัวเอง แม้รู้ว่าผิด ว่าจะ มีอุปสรรคปัญหาคุณก็ดื้อ หรือตัดสินใจด้วยความรวดเร็วทำให้คุณอึดอัดหรือความใจดีของคุณทำให้คุณเผชิญเรื่องราวต่างๆเข้ามาความ ติดบ่วงติดปัญหา หรือคุณยังเป็นบ่วงดึงรั้งทำให้คุณไม่ได้สมหวังดังที่คุณคิดคุณหวัง ยังมีบ่วงดึงรั้งคุณเมื่อถึงเวลาใช้เวลาแล้วออกจากบ่วงได้หรือณเดือนนี้ถ้าคุณมีบ่วง แล้วคุณจะออกจากบ่วงนี้ได้นะเพราะมีพลังงานฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามอะ เปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นชีวิตคุณไม่อยู่แค่นี้ฝ่าฟันหรือมีอุปสรรคคุณฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีทำให้คุณสมหวังแต่ก็ยังมีอุปสรรคปัญหาเป็นบ่วงหรือด้วยบ่วงนี้ด้วยตัวคุณเองเป็นคนใจดี ใจกว้างชอบช่วยเหลือด้วยการช่วยเหลือของคุณให้คุณเป็นติดบ่วง ความทุกข์ความวิตกกังวลอ่อนไหว ฝันไว้สูงไว้มากทำให้ใช้เวลา แต่ในที่สุดก็จะได้เฉลิมฉลองถ้ามองดูเรื่องเงินคุณ พระโคนนทิ คุณรู้จักใช้เงินในการสร้างเนื้อสร้างตัวการลงทุนการใช้จ่ายและคุณใช้จ่ายนะเดือนนี้ฟุ่มเฟือย นะต้องรอบคอบหมดไปกับความสวยความงามเก็บเงินไม่อยู่ทำให้คุณวิตกกังวลในความเป็นอยู่ในเดือนนี้ แต่ก็เหมือนติดขัดระยะชั่วคราวนะคุณก็จะฝ่าฟันไปได้ที่คุณเผชิญอยู่ณเดือนนี้ณตอนนี้วิตกกังวลในเรื่องการเงิน เพราะอย่างไรคุณจะได้เฉลิมฉลองอะเพราะว่าเฉลิมฉลองความสุขได้เฉลิมฉลอง สุขสบายสะดวกสบายที่คุณคิดคุณหวังที่คุณปรารถนามีความสุข นะเหมือนจะต้องอดทนก่อนในที่สุดคุณจะได้เฉลิมฉลอง เรื่องเงิน หรือไม่ถ้าคุณติดขัดณตอนนี้ไม่ว่าอย่างไรในอนาคตข้างหน้าคุณสามารถบริหารจัดการเงินที่ดีเหมือนไพ่ก็ย้ำซ้ำละ ให้คุณจัดการบริหารการเงินที่ดีได้เมื่อผ่านพ้นอุปสรรคหรือด้วยคุณต้องรอบคอบเพราะราหู แต่ราหูอยู่ในตำแหน่งที่ดีอะเหมือนมองไม่เห็นแสงสว่างมีปัญหาเป็นไปไม่ได้ไม่สมหวังดังที่คิดบ่วงมากมายวิตกกังวล เหนื่อยล้าในทุกด้านทุกเรื่องเนี่ยคุณจะสมหวัง แล้วฝ่าฟันอุปสรรคเหมือน รอบคอบนะ ค่อยคิดค่อยแก้ไขคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคที่คุณเผชิญอยู่แต่ละคนละท่านที่คุณเผชิญอยู่ได้เฉลิมฉลอง ถ้ามองดูเรื่องงานคุณสัจธรรมการงาน ความไม่แน่นอนพอเพียง ในการทำงานคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เหมือนใช้เวลาหรือเรียนรู้คุณทำงานที่แตกต่างไปจากคนอื่นๆคุณมีความรับผิดชอบมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วมีความรู้ความสามารถ เพราะย้ำซ้ำอะสมหวังคุณอะฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามไปได้ หรือนะตอนนี้คุณอึดอัดในหน้าที่การงาน เหมือนคุณมีความคิดสร้างสรรค์นะ ใบที่ดี แต่ก็ยังมีปัญหาในความคิดมาจากจินตนาการของคุณ ยังไม่ได้เห็นผลงาน ยังอยู่แค่อยู่ในความคิด เมื่อคุณ ยังคิด แต่คุณจะได้สร้างสรรค์ผลงานของคุณน่ะ ออกมา เป็นระยะชั่วคราว ถึงมีอุปสรรคน่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง แล้วต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม ในที่สุดคุณก็จะเหมือนอึดอัดอะ เป็นแค่ระยะชั่วคราว แล้วเหมือนไพ่จะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ ดูผลงานของคุณได้รับเหมือนต้อง ในช่วงเวลาที่จะเหมือน อดทนก่อน ถ้ามองการงานคุณอะ อดทนเพราะคุณอึดอัด คุณต้องการหาทางออก งาน ระวังคำพูด หรืองานของคุณเนี่ยที่คุณจะแสดงความสามารถจากผลงานของคุณน่ะ คุณจะได้แสดงผลงานเมื่อผ่านพ้นอุปสรรค มีอุปสรรคก่อน เพราะอย่างไรน่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหามากมายอะ เพราะตำแหน่งสมหวัง ถึงแม้มีปัญหาคุณจะสมหวัง เหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปได้นะ จะได้เฉลิมฉลองทุกด้านทุกเรื่อง ทั้งเรื่องความรักก็ดูซับซ้อนนะ ปัญหาซับซ้อน รักซ้อน ระวังไปรักคนมีเจ้าของ คนมีเจ้าของมารัก รักที่ซับซ้อน ยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบ เรื่องความรักอ่อนไหว สับสนลังเล รักที่ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ ยังเป็นบ่วงน่ะ เหมือนจะสมหวังก็ยังไม่สมหวัง จะตัดใจก็ตัดใจไม่ได้ แต่มีทางออกได้ ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม แล้วคุณจะพบคู่ที่ดีนะ หรือจากไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกัน เพราะพลังงานคู่ที่ดี แต่อยู่ในปัญหาอยู่ ในเดือนนี้มองไม่เห็นแสงสว่างเป็นไปไม่ได้ ในที่สุดคุณจะสมหวัง จะได้เฉลิมฉลองความสุข สำเร็จสมหวังฝ่าฟันอุปสรรค เพราะเดือนนี้พยายามสามให้คุณน่ะ ไม่ควรดื้อรั้นดันทุลังในการคิดตัดสินใจ ผิดหวังเสียใจมาจากความอารมณ์ชั่ววูบ การตัดสินใจที่รวดเร็วของคุณนะ ให้คิดตัดสินใจด้วยความรอบคอบ ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ พินิจพิจารณาให้รอบคอบ คุณยังอยู่ในความวิตกกังวลอ่อนไหว แล้วคุณเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก ความรัก พินิจพิจารณาใช้เหตุและผลน่ะ ถือตาชั่ง พินิจพิจารณาใช้เหตุและผลในการคิดตัดสินใจ จะพูดจะคิดจะทำอะไรต้องรอบคอบ แล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรค แล้วชีวิตคุณจะพบกับความสุขสงบร่มเย็น ร่มรื่น เฉลิมฉลอง ชัยชนะความสำเร็จสมหวัง แล้วยิ่งงานชื่อเสียงขจรกระจาย เหมือนกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ไม่ว่าเรื่อง หรือตัวคุณเองอ่ะจิตใจคุณก็สว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ เพราะใบสรุปโชคลาภเรื่องราวดีๆ มีอยู่เกิดขึ้นอยู่ ต่อไปข้างหน้าปีหน้า แล้วคุณจะออกจากบ่วงนี้ได้ให้อดทนในเดือนนี้ แม่หมอจับเพิ่มอีก3ใบ ความโชคลาภ ความสุข การงานการเงิน ความรัก จิตใจคุณก็มีความยุติธรรม แล้วก็ความสุขสมหวังต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม เฉลิมฉลอง ตำแหน่งลูกน้องบริวาร พญายมราช การพิพากษา เหมือนอยู่ที่คุณพิพากษาที่คุณตัดสินใจ หรือจบมีอุปสรรคปัญหาเริ่มต้นใหม่ อันนี้ญาติพ่อแม่ ความน่ารัก ความเป็นเด็กสนุกสนานร่าเริง จับเพิ่มอีก3ใบ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ เรื่องอะไร เกิดอะไรขึ้น พระขันธกุมาร ความเป็นเด็กนี่ก็ยังมีความเป็นเด็ก ในการพูดจะคิดจะทำอะไรกับผู้ใหญ่พ่อแม่ ให้รอบคอบ และคุณมีความน่ารัก ความรัก กามเทพ ความสุข พระแม่ธรณี หนักแน่นมั่นคง ในทุกเรื่องทุกด้านอ่ะ ให้คุณมีความหนักแน่นมั่นคงอดทน คุณเด็ดเดี่ยวบรรลุเป้าหมาย ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณให้ยับยั้งยั้งคิดนิ่งคิด พินิจพิจารณาด้วยสติปัญญาก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วคุณสามารถเหมือนอดทนน่ะ แล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่คุณเหน็ดเหนื่อยที่คุณใช้เวลาน่ะ มั่นคง ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ ความสุขสดใสเข้ามาในชีวิตคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ